โอเคเราไปกันที่ข้อที่1แล้วค่ะกติกานะคะก็คือว่า
กติกาก็คือเราจะมีคำใบ้ฟรีให้ทั้งหมด 3 คำใบ้นับเวลาถอยหลังตั้งแต่เปิดคำใบ้แรก 2 นาที ถ้ายังไม่มีใครตอบถูกเราก็จะเปิดคำใบ้เพิ่มแล้วก็นับเวลาอีก 2 นาที โดยที่ในระหว่างคำใบ้เนี่ยจะสามารถถามคำถามเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมได้ แต่ว่าเราจะตอบได้แค่ใช่กับไม่เท่านั้น
นี่เนาะข้อนี้เป็นข้อแบบเทๆนะคะนายมินบอกว่าโซมะไม่ใช่ค่ะบ้านสุดเก๋าไม่ใช่ค่ะผู้ชายไหมใช่ค่ะผู้ชายใช่ค่ะอยู่ในเจปังไหมไม่ใช่ค่ะอยู่ในโลกแฟนตาซีไหมใช่ค่ะเปิดคำใบ้ที่2นั่นเองซึ่งคำใบ้ที่2ก็คือ ต่างโลกค่ะไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหมไม่ใช่ค่ะงงปะ <laughs> มีสลามใช่ไหมใช่ค่ะพระเอกไหมใช่ค่ะกินธรรมะไหมไม่ใช่ค่ะมีหมาไหมมีค่ะมุโคดะ <laughs> ใช่ เก่งอ่ะ <laughs> คุณสามารถมุโคดะซึโยชิค่ะทุกคน <laughs> ข้อที่2รู้ไหมอะไรเอ่ยตัวละครนี้คือตัวละครอะไรใส่สูทผูกไทเริ่มจับเวลาผู้ชายไหมใช่ค่ะผู้ชายจงกรไม่ใช่ค่ะหัวโล้นไหมไม่โล้นค่ะต่างโลกหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะมีเวทมนต์ไหมตัวละครไม่มีค่ะโชเนนไหมก็โชเนนอยู่ต่างโลกไหมไม่ใช่ค่ะนักสืบไหมไม่ค่ะเวทไหมไม่มีค่ะคนนั้นไม่ใช่ค่ะไม่เกิน3 ปีนี้ไหมแย่และคิดว่าเกินค่ะนักเรียนตัวละครนี้ไม่ได้เป็นนักเรียนค่ะ พ่อบ้านหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะในเรื่องมีเวทมนต์ไหมคล้ายๆแต่ว่าไม่ใช่เวทมนต์ค่ะผมดำไหมไม่ใช่ค่ะทุกคนไม่ต้องรีบนะเรากำลังจะเปิดคำใบ้ที่สองวัยกลางคนไหมใช่ค่ะวัยกลางคนผมทองใช่ค่ะโอเคคำใบ้ที่สองนั่นก็คือเป็นหมอผีค่ะแต่เวลา <laughs> โกโจไม่ใช่ค่ะมาเฟียไม่นะคะไม่ใช่ <gasps> ถูกต้องค่ะคุณแซมอน <laughs> ถูกต้องค่ะคุณแซมอนเกินไปเปล่า ต่อไป ข้อที่3รู้ไหมอะไรเอ่ยตัวละครตัวนี้คือตัวละครอะไรคำใบ้แรกก็คือเบียวฉลาดชาโดไม่ใช่ค่ะเฉลยมาต้องโดนด่าแน่เลยวะ <laughs> จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าสกาโมโต้ไม่ใช่ค่ะสเกมอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะผู้ชายไหมใช่ค่ะกินธรรมะไม่ใช่ค่ะกู <laughs> เด็กกูฉลาดแล้วไม่ใช่ค่ะผมสีดำไหมไม่ดำค่ะไม่คุรันไม่ใช่ค่ะเบียวเงาใช่ไหมไม่ใช่ค่ะผมสีดำไหมไม่ใช่ค่ะผมไม่ดำค่ะ ผมน้ำตาลใช่ค่ะผมขาวไหมไม่ใช่ค่ะเกี่ยวกับ high school หรือเปล่าเกี่ยวค่ะผมมันมีสองสีไม่ใช่ค่ะคีโตะไม่ใช่ค่ะเฮ้ย ใช่ค่ะ <laughs> คุณอานามินถูกต้องค่ะ <laughs> ชิโยทากะอายาโนะโคจิค่ะ <laughs> ลูกเขาไม่ได้เบียว เราใบกว้างจัดแล้วยังไม่ได้เปิดคำใบ้เลยเนี่ยต่อไปข้อที่4ค่ะรู้ไหมอะไรเอ่ยตัวละครนี้คือตัวละครอะไรคำใบ้แรกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะเดินสองขาใช่ไหมใช่ค่ะใช่แมวหมาโลมาวานไหมไม่ใช่ค่ะต่างโลกหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะแมวไหมไม่ใช่ค่ะหมูไหมไม่ใช่ค่ะสัตว์น้ำไหมไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่คนค่ะมันไม่เชิงคนค่ะไม่เชิงคนอ่อนติดเค็มไหมไม่ติดเค็มค่ะสัตว์ปีกใช่ไหมไม่ใช่ค่ะปีกไหมไม่มีค่ะเฟอร์รี่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ มีอยู่จริงไหมสัตว์ชนิดนี้นี่มีอยู่จริงแพนด้าใช่ค่ะคุณอนาวินพ่อบ้านไหมไม่ใช่ค่ะหมูเด้ง <laughs> ไม่ใช่ค่ะเอ้ยถูกต้องค่ะคุณอนาวิน <laughs> ถูกต้องค่ะแพนด้านั่นเองค่ะคุณอนาวินตอนนี้คุณอนาวิน2แต้มแล้วค่ะแต่ว่าชนะก็ไม่ได้แล้วนะทุกคนต่อไป ข้อที่5ค่ะรู้ไหมอะไรเอ่ยตัวละครนี้คือตัวละครอะไรคำใบ้ที่1ใส่หน้ากากจับเวลาค่ะ ชาโดไม่ใช่ค่ะคาเนกิไม่ใช่ค่ะโตโยกุลไม่ใช่ค่ะผู้ชายไหมไม่ใช่ค่ะเป็นสลามไหมไม่ใช่ค่ะพี่เอกแน่ๆเจียว ไม่ใช่ค่ะพระเอกโตเกียวกูจำชื่อไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าโลกไหม ไม่ต่างโลกค่ะมีเป็นพระเอกไหมไม่ใช่พระเอกค่ะก็แน่นอนคุณลีจิฮุนมันจะค่อยๆ scope ไงเกี่ยวกับการเอาตัวรอดหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะคะนางเอกใช่ค่ะเอ้ยไม่ใช่นางเอกค่ะ <laughs> ไม่ใช่นางเอก ชายไหมไม่ใช่ผู้ชายค่ะ14ไหมไม่เกินค่ะเป็นเพื่อนพระเอกไหมไม่ใช่ค่ะโอไม่ใช่ค่ะใช้ sniper หรือเปล่าแย่และไม่รู้เลยแฮะน่าจะไม่นะคะผมสั้นไหมไม่สั้นค่ะจบแล้วเราจะไปต่อกันที่คำใบ้ที่2คำใบ้ที่2นั่นก็คือเป็นโรงเรียนค่ะตัวร้ายไหมใช่ค่ะเป็นตัวร้ายมีชีวิตไหมน่าจะยังมีนะคะผมสีขาวไหมใช่ค่ะคุณลิลิบีเทพมรณะไม่ใช่ค่ะแนวฮีโร่ไหมไม่ใช่ค่ะโรงเรียนพนันไหมใช่ค่ะ <laughs> จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าสยองขวัญไหมไม่ใช่ค่ะโกฮังไม่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะคุณอนาวิน <laughs> เรามาทานถูกต้องค่ะเฉลยแล้วค่ะ <laughs> คือรู้คำตอบแต่ที่วายไม่ถูก ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เราเพิ่งเดินทางกันมาถึงแค่ข้อที่5นะคะต่อไปทุกคนปรับมูดไม่ว่าโอนจะใบ้มั่วซั่วหรืออะไรขนาดไหนไม่เป็นไรค่ะ <laughs> รู้ไหมอะไรเอ่ยตัวละครนี้คือตัวละครอะไรคำใบ้ที่1เป็นคุณยายค่ะจับเวลาฟีเลนแน่ๆไม่ใช่ค่ะคุณยายเทอร์โบไม่ใช่ค่ะเซโกะ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณมาเกียว <laughs> จบแล้วอันนี้เป็นข้อแบบข้อตลกตลกข้อตลกตลก <laughs> ง่ายเกิน เร็วจัดให้โหกว่าผมจะไปหาชื่อตัวละครมาก็คือแบบว่า <laughs> ทุกคนเล่นกันเร็วจัดเอ้ยรู้ไหมอะไรเอ่ยตัวละครเรื่องนี้คือตัวละครอะไรคำใบ้ที่1เทคโนโลยีค่ะจริงอันนี้น่าจะยากขึ้นมานิดหนึ่งนะคะผมไทยเอามันก็พอ <laughs> ไอรอนแมนไม่ใช่ค่ะ ผู้ชายใช่ค่ะไอรอนแมนไม่ใช่ค่ะโดเรมอนไม่ใช่ค่ะเป็นคนไหมเป็นคนค่ะโดเรมี่ไม่ใช่ค่ะนางเอกมีความฝันอยากไปอวกาศไหม <laughs> ใช่ค่ะ <laughs> หัวสีดำใช่ค่ะ <laughs> รู้กันแล้วแน่เลย เปียคุรันไม่ใช่ค่ะจำชื่อไม่ได้ <laughs> เรียบร้อย <laughs> จากวันพันแมนไม่ใช่ค่ะเดวิดถูกต้องค่ะคุณแซลมอน